ไม่รู้ว่าในสมัยเด็กๆเนี่ยคุณผู้ฟังจะมีความกลัวอะไรแบบแอดอย่างนี้ไหมนะครับที่แบบพอเราไปเที่ยวที่ไหนโดยต้องขึ้นรถขนส่งสาธารณะอย่างเช่นรถบัสหรือรถไฟเนี่ยเรานะครับก็จะนอนไม่ค่อยจะหลับเลยอะเพราะว่ากลัวว่าในระหว่างที่เราหลับนะครับเดี๋ยวมันจะมีคนมาทำร้ายเราหรือว่าขโมยขโมยของอะไรหรือเปล่าซึ่งหลายๆคนก็คงบอกแอดคิดมากไปในเรื่องแบบนี้มันคงไม่มีหรอกแต่ถ้าว่าถ้าได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็เราอาจจะรู้สึกแบบคิดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับที่สิ่งซึ่งเขาได้ทำหายไปบนรถไฟเนี่ยมันกลับไม่ใช่ของมีค่าอย่างมือถือหรือกระเป๋ากระตางอะไรธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็นเมียของเขาทั้งคนเลยครับที่อยู่ๆเนี่ยก็ได้หายไปบนรถไฟในขณะที่รถไฟมันกำลังวิ่งอยู่เลยนะครับเพราะว่ารถไฟคันนั้นเนี่ยมันคือรถไฟกินคนนั่นเองซึ่งแบบเรื่องมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับรายการที่มักจะนำเอาเรื่องราว dark ๆจังไรมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลาสองทุ่มที่ชื่อว่า FNDiary ในวันนี้กันเลยนะครับผม โดยเรื่องราวนี้นะครับมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาจากการตะโกนโหวกเวกขึ้นมาของผู้ชายคนหนึ่งบนรถไฟนะครับที่อาจจะขอเรียกว่าอาเฮียหลี่ก็แล้วกันนะคือเฮียเนี่ยเฮียก็ได้ตะโกนมาเพราะผมวิ่งไปหาผู้คุมรถไฟเลยแบบผู้คุมรถไฟผู้คุมรถไฟช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยเมียผมนะเมียผมหายไปแล้วคุณต้องช่วยผมหาเมียนะซึ่งแบบไอ้เจ้าหน้าที่รถไฟนะครับก็ถึงกับอึ้งไปเลยว่าไอ้หมอนี่มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยคนทั้งคนมันจะหายไปบนรถไฟที่มันกำลังจะวิ่งอยู่ได้ยังไงล่ะคือแบบคุณเมียของคุณเนี่ยอาจจะเดินไปซื้อกับข้าวกับปลากินตามตู้บาร์ขายอาหารของรถไฟหรือเปล่าหรือว่าคุณเมียของคุณเนี่ยได้เข้าไปขี้แล้วแบบคงอาจจะท้องผูกอะไรอยู่นานยังไงเมียของคุณก็เลยติดอยู่ในห้องน้ำเนี่ยคุณสงบสติแล้วไปไล่ดูตามห้องน้ำรถไฟหรือยัง คืออันนี้เนี่ยแอดก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจก่อนสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยขึ้นรถไฟนะครับว่าแบบตามรถไฟแต่ละตัวตู้เนี่ยนะมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ห้องตามหัวตู้ท้ายตู้เนี่ยแหละที่บางทีอ่ะคนก็เข้าไปใช้ห้องน้ำกันเยอะใช่ไหมแล้วแบบคนที่ปวดอึอึฉี่ชี้ไม่ไหวเนี่ยก็จะทนรอห้องน้ำเดิมไม่ได้เขาก็จะเดินไปอีกโบกี้หนึ่งเพื่อจะไปใช้นะครับที่บางทีก็เดินไปตู้มันก็เต็มแล้วก็เดินเดินเดินไปเรื่อยจนถึงหัวตู้นั่นแหละซึ่งไอ้ที่ <laughs> พูดมาเนี่ยไม่ใช่ใครหรอกครับแอดเนี่ยเคยทำมาแล้วนั่นแหละครับพนักงานรถไฟเนี่ยก็เลยบอกให้คุณเหลี่ยลองไปหาเมียตามห้องน้ำของโบกี้รถไฟแบบทั่วทุกอันก่อนเพื่อแบบเมียจะหลงไปอยู่ตรงไหนแต่แต่ว่าอาเฮียหลี่นะครับแกก็บอกว่าไอ้เรื่องการไปหามงหาเมียตามบาร์ตามห้องส้วมอะไรเนี่ยเขาได้ไปหามาตั้งแต่โบกี้แรกยังโบกี้สุดท้ายแล้วไม่งั้นเนี่ยเขาคงจะไม่มาหาพนักงานรถไฟหรอกพนักงานรถไฟก็เลยถามกลับไปว่าเอ้าแล้วก่อนที่คุณจะแยกจากเมียไปในครั้งสุดท้ายเนี่ยเมียของคุณได้พูดอะไรไปหรือเปล่าซึ่งอาเฮียหลี่นะครับก็บอกว่าตอนนั้นนะเขาก็ ฟังไม่ถนัดหรอกเพราะเหมือนกับเขากำลังนอนสลึมสลืออยู่แล้วเมียเขาบอกว่าจะไปไหนอะไรสักที่หนึ่งนะแต่พอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเมียก็ไม่อยู่กันแล้วนะครับผมแล้วเฮียหลี่ในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มกังวลแล้วว่าหรือมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่า บนรถไฟเนี่ยมันจะมีเอโรคจิตที่ไหนก็ไม่รู้ได้แอบมาส่องเมียเขาอยู่ตลอดว่าแบบโอ้ยเนื้อขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะแล้วพอเมียของเขาเผลอไปเนี่ยไอ้คนร้ายคนนั้นนะครับมันก็เลยได้จับเมียเนี่ยไปเจี๊ยะกันเลยเนื่องจากว่าไอ้ลักษณะรถไฟของที่อาคุณหลี่กับคุณเมียได้มาใช้บริการเนี่ยนะมันจะเป็นรถไฟแบบตู้นอนไงคือเป็นห้องนอนรวมๆเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยแอดก็ไม่แน่ใจว่ารถไฟไทยปัจจุบันมันเป็นยังไงนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้มานานแล้วแต่เอาเป็นว่าไอ้ขบวนรถไฟคันดังกล่าวเนี่ยที่มันเป็นตู้นอนนะครับมันจะเป็นตู้นอนเหมือนกับ ห้องเด็กหอพักอะที่จะมีเตียงหลายๆชั้นเนี่ยวางเรียงกันเป็นตับเลยนะครับเป็นเตียงแบบสามชั้นซึ่งเวลาคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะสามารถมองเห็นได้ไงว่าใครกันได้นอนอยู่บนนั้นแล้วบางทีก็อาจจะเหลือบไปเห็นของดีแบบผู้สาวขาวนวลหรือว่าผู้ชายหน้าเจียอะไรแบบนี้นอนอยู่นะครับซึ่งอันนี้แหละมันก็เป็นหนึ่งในความกลัวที่แอดไม่ชอบจะไปนอนบนรถไฟเลยที่แบบมีคนได้มามองเราตอนเราหลับอยู่นะครับเพราะแบบเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวมันจะมีใครมาขโมยของอะไรเราหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่คุณหลี่ได้กลัวไปมากกว่านั้นเนี่ยเขาก็คือกลัวว่าในระหว่างที่เขากำลังหลับอยู่เนี่ยมันอาจจะมีใครมาแอบขโมยเมียเขาเนี่ย ไปกินอะไรที่เตียงของเขานะครับซึ่งด้วยความที่รถไฟเนี่ยมันวิ่งดังมากไงถึงแม้ว่าเมียจะมีเสียง ร้องดังออกมาเท่าไหร่นะครับไอเสียงมันวิ่งของรถไฟเนี่ยมันก็จะกลบเสียงอิของเมียไปซะสนิทเลยและเมื่อกินอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยคนร้ายนะครับก็อาจจะแบบทิ้งเศษของเมียเขาเนี่ยลงไปตามทางรถไฟหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าหากมันได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงเนี่ยคดีพวกนี้นะครับมันจะไขได้ยากมากเลยนะเพราะเพื่อนๆลองคิดดูสิว่าไอระยะทางที่รถไฟมันวิ่งผ่านไปเนี่ยมันก็แบบเป็นกว่ากี่กิโลเมตรล่ะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าส่วนใหญ่ไอระยะทางสองข้างทางที่รถไฟต้องไปผ่านเนี่ย มันก็จะต้องเป็นหนทางที่ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านมาด้วยยังไงล่ะซึ่งถ้าไอ้โจรคนนั้นเนี่ยเขารู้ถิ่นดีว่าแบบตรงนี้ไม่ค่อยมีใครเดินผ่านหรือข้างล่างเป็นแม่น้ำอะไรหน่อยแล้วรอจังหวะรถไฟวิ่งมาตอนนั้นหลังจากนั้นก็เขี่ยเศษซากของเมียเนี่ยให้ลงไปข้างล่างนะ มันก็จะไม่มีใครได้หาเมียของอาเฮียหลี่เจอเลยนะครับซึ่งนั่นแหละก็คือเรื่องราวความกังวลที่อาเฮียหลี่เนี่ยได้อธิบายให้กับพนักงานรถไฟไปเพื่อพยายามที่จะโน้มน้าวให้พนักงานรถไฟน่ะได้มาซีเรียสกับเรื่องที่เมียเขาได้หายไปหน่อยนะครับแต่พนักงานรถไฟเนี่ยก็กลับยิ้มเบาๆแล้วก็บอกอาเฮียหลี่ว่า อาคุงลูกค้าครับอ้วว่าอาคุงลูกค้าเนี่ยลือบ้าไปแล้วแหละเพราะแบบนี่รถไฟจีนนะพ่อคุงไม่ใช่รถไฟอินเดียที่เราจะเปิดประตูอ้าซ่าไว้ใครมาซีซัวแบบโยนเมียของคุณลงไปได้เนี่ยหรือว่าอย่าว่าแต่เมียเลยการที่จะเอาถุงขยงขยะอะไรลงไปข้างนอกรถเนี่ยมันก็ทำไม่ได้นี่คุณจะมาเพ้อเจ้ออะไร ซึ่งไอเฮียหลี่นะครับก็เลยแบบแล้ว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 มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าถ้าหากคนร้ายเนี่ยมันไม่ได้โยนเมียผมลงไปข้างล่างเนี่ยคนร้ายอ่ะมันก็อาจจะแอบจับเมียผมอ่ะหมกไว้ที่ใดที่หนึ่งในรถไฟก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงสถานีต่อไปที่รถไฟมันจะจอดเนี่ยคนร้ายก็จะแอบเอาเศษซากของเมียผมที่มันได้ยัดลงในกระเป๋าเดินทางแล้วเนี่ยลงไปข้างล่างนะครับผมเพราะว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นจริงแล้วนะคุณคือผมเนี่ยได้เคยไปฟังคดีแนวๆนี้มาจากไอ้ช่องอะไรนะแมวชมพูที่มันชื่อว่า FNDiary ที่มันชอบหลอกขายสติกเกอร์กับเสื้อน่ะนั่นน่ะมันก็ได้เล่าแบบนั้นนะซึ่งพนักงานรถไฟก็บอกโอ้ยคุณผู้ชายผมว่าคุณอย่าไปฟังช่องอะไรโรคจิตแบบนี้มากเกินไปเลยมันทำให้คุณคิดมากคดีอะไรแบบนั้นน่ะมันไม่มาเกิดที่รถไฟเราหรอกเอ๊ะหรืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอ้ตัวจริงของคนร้ายเนี่ยมันก็คือคุณนั่นแหละคุณลูกค้า คุณใช่ไหมที่แอบทำเนียนๆหลอกเมียคุณขึ้นมาบนรถไฟเสร็จแล้วคุณเนี่ยก็เก็บเมียของคุณไปเอาไปซ่อนเองหลังจากนั้นคุณก็ได้เสแสร้งทำว่าเมียของคุณหายไปแล้วก็พยายามจะมาแบบโน้มน้าวให้ผมได้ไปหาเมียคุณเพื่อคุณต้องการให้พวกผมเนี่ยไปเป็นพยานปากเอกให้กับคุณในตอนที่คุณได้มีคดีแบบนี้เกิดขึ้นใช่หรือเปล่าคุณนี่ร้ายไม่เบาเลยนะหรือหรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีโรคจิตอยู่ที่แบบเมียของคุณอ่ะไม่ได้ขึ้นมาบนรถไฟตั้งแต่ต้นแต่ว่าสมองคุณเนี่ยได้หลอนแล้วก็มโนไปว่าคุณเนี่ยได้เอาเมียขึ้นมาใช่ไหม ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชายไม่เป็นไรเดี๋ยวพอถึงสถานีต่อไปเนี่ยผมจะโทรเรียกตำรวจแล้วก็มาสืบเสาะให้มันรู้กันเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมซึ่งเมื่อพนักงานรถไฟได้ตอบโต้ไปอย่างนั้นนะครับไอเฮียหลี่ก็ถึงกับพูดขึ้นมาเลยว่าโอ้ยจะบ้าเหรอคุณพนักงานรถไฟคือถ้าหากคุณบอกว่าผมได้บ้าเพราะผมฟังช่อง FNDiary มากไปเนี่ยคุณเองก็น่าจะดูยอดนักสืบโคนันมากเกินไปเนี่ยแหละคือไหนถ้าผมจะแบบจัดการเมียอะไรของผมเนี่ยคุณมีหลักฐานอะไรแล้วที่คุณมากล่าวอ้างว่าผมโรคจิตได้มโนเมียผมขึ้นมาเนี่ยแล้วทำไมสัมภาระของเมียผมอ่ะมันถึงยังได้กองอยู่ที่เตียงเมียผมแล้วเนี่ยผมก็มีตั๋วของเมียผมดูด้วยนะคุณพนักงานคุณลองใช้สมองคิดดูหน่อยสิพนักงานรถไฟนะครับก็เลยแบบเออเอองั้นคุณลองบอกดูมาหน่อยสิว่าไอ้สัมภาระของคุณเมียที่หายไปเนี่ยมันได้มีอะไรบ้างแล้วโทรศัพท์ล่ะโทรศัพท์คุณเมียยังอยู่ไหมเออมันมันก็ไม่อยู่นะครับแล้วคุณได้ลองโทรหาเมียคุณหรือยังเออก็ยังนะครับโอ้แล้วรอดอยอะไรอยู่ล่ะคุณก็โทรเลยสิ คือเนี่ยถ้าหากคุณได้ยินเสียงริงโทนของโทรศัพท์เมียคุณร้องขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะได้รู้ไงว่าเมียคุณเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนของรถไฟ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปบอกให้พนักงานคนอื่นในโบกี้ต่างๆเนี่ยรอฟังเสียงโทรศัพท์ของเมียคุณดูแล้วกันนั่นแหละครับอาเฮียหลี่เนี่ยก็ได้เริ่มโทรศัพท์หาคุณเมียเลยนะครับหาแต่ว่าเมื่อเขาได้โทรไปแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้มีเสียงสวรรค์อะไรได้ดังขึ้นมาเลยนะครับผมคือมันจะเป็นแบบการที่โทรศัพท์ได้โทรติดนะครับแต่เหมือนจะไม่มีคนรับอะแต่ว่าถ้าโทรศัพท์มันได้อยู่บนรถไฟเนี่ยมันก็ต้องมีเสียงอะไรดังออกมาแล้วใช่ไหมในวงเล็บถ้าหากเมียไม่ปิดมือถือซะก่อนนะซึ่งคุณหลีก็บอกว่าเมียเขาเนี่ยปกติไม่ค่อยได้ปิดโทรศัพท์หรอกและนั่นแหละครับเรื่องราวเนี่ยมันก็เลยได้วกกลับมาที่เรื่องเดิมเลยว่าแบบหรือมันจะเป็นไปได้จริงๆว่ามันจะมีคนร้ายบางคนได้แอบลักพาตัวเมียเขาไปหรืออาจจะเป็นตัวคุณหลีเองเนี่ยแหละที่ก็คือคนร้ายจริงๆนะครับหากแต่ว่าในขณะที่พวกเขากำลังคิดเรื่องราวอะไรพวกนี้อยู่ยังไม่ทันไรเลยนะครับมันก็ได้มีสายหนึ่งอะโทรกลับมายังโทรศัพท์ของอาเฮียหลี่แล้วครับ ซึ่งเมื่อมองไปถึงเบอร์ที่ได้โทรเข้ามาเนี่ยมันก็เขียนว่ามอเอียเมียด้วยนะครับผมนั่นแหละคุณหลี่ที่เป็นผัวนะครับก็เลยได้รับโทรศัพท์ขึ้นมาเลยบอกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเมียจ๋าเมียใช่เปล่าเมียตอนนี้เมียหรืออยู่ไหนเอ่อเอ่อขอโทษนะครับผมไม่ใช่เมียคุณอ้าวแล้วลือเป็นใครอ่ะเออผมน่ะเป็นคนที่เก็บโทรศัพท์ของเมียคุณอ้าวแล้วแล้วแล้วเมียอ้วอยู่ไหนลือลือทำอะไรกับเมียอ้วเมียผมอยู่ไหนคือคือคุณผู้ชายคุณใจเย็นๆก่อนนะครับผมคือตอนนี้เนี่ยผมรู้ว่าเมียคุณอยู่ไหนแต่ว่าก่อนที่ผมจะบอกว่าเมียคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณต้องทำใจร่มๆนิดนึงนะครับอ้าวโอ้จะทำใจร่มๆได้ไงเมียอ้วหายไปก็โอ้ยไอ้ปลวกข้านะเป็นหมอที่กำลังรักษาเมียเองอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยเมียเองก็อยู่ที่โรงพยาบาลฟังหน่อยไม่ได้เลยไงจะเอาไหมเนี่ยที่อยู่ของโรงพยาบาลคือเหมือนกับตอนนี้นะครับเมียของคุณผู้ชายเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่ยังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแล้วนะครับผมและทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้เชิญให้คุณผู้ผัวเนี่ยได้มายังโรงพยาบาลโดยด่วนเพื่อที่จะมาดูใจคุณเมียเลยนะครับซึ่งนั่นแหละเมื่อคุณผัวหลี่ได้ยินแบบนี้นะครับคุณผัวก็รีบจอดลงยังรถไฟป้ายหน้าหลังจากนั้นเนี่ยก็ตีตั๋วรถไปยังโรงพยาบาลดังกล่าวเลยซึ่งเมื่อมาถึงโรงพยาบาลนะครับคุณผัวหลี่เนี่ยก็ได้เจอกับภาพอะไรที่น่าอุจาดแล้วก็เวทนาแบบคนที่เป็นผัวเนี่ยไม่เคยฝันไม่เคยเจอมาก่อนเลยว่าเมียต้องมาพบกับสภาพอะไรแบบนี้นะครับ คือถึงแม้ว่าเมียของคุณหลี่เนี่ยจะยังมีชีวิตอยู่นะแต่ว่าจะเป็นสภาพของเมียที่แบบแขนข้างหนึ่งไม่มี เท้าข้างหนึ่งขาดส่วนขาอีกข้างหนึ่งนะครับก็หายไปเลยแล้วตรงบริเวณหัวที่เป็นกระโหลกของเมียนะครับมันก็จะแบบเปิดออกมาเหมือนกับเวลาเราแกะซองปีโป้แล้วมันแบบมีวุ้นใสๆอยู่ข้างในให้แบบปิ่มๆอ่ะนั่นนะครับเห็นเป็นเนื้อวุ้นใสๆแบบนั้นเลยมันคือหมองของเมียนะครับผมคือเหมือนกับว่าคุณเมียในตอนนั้นเนี่ยเธอจะแบบโดนรถไฟทั้งสอยทั้งสับจนกระทั่งนั่นแหละมาอยู่ในสภาพดังกล่าวนะครับผมที่ ก็แน่นอนว่าเมื่อผัวได้เห็นเมียอยู่ในสภาพนี้เนี่ยผู้ผัวหลี่นะครับก็ถึงกับกลั้นน้ำตาแทบจะไม่อยู่เลยแล้วก็วิ่งไปจะไปร้องไห้กอดเมียนะครับแต่ว่ามันมันก็ยังไม่ได้ไงครับผมหมอก็ได้ห้ามเอาไว้ก่อนว่าคุณคุณใจเย็นๆนะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังรักษาเมียคุณอยู่อย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเมียจะติดชงติดเชื้ออะไรก็ได้คือถ้าเราเป็นคุณผัวในตอนนั้นก็บอกตรงๆนะครับว่าเราคงทำอะไรไม่ถูกก็ได้แต่ยืนอึ้งตรงนั้นให้ทั้งหมอและพยาบาลเนี่ยเขาต้องคิดว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมคุณหมอเนี่ยก็เลยมาตบที่ไหล่คุณผัวแล้วก็บอกว่าคุณผัวของคนไข้หมอขอแสดงความเสียใจกับคุณผัวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นด้วยนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยหมอก็ได้ค้นพบข่าวดีอะไรบางอย่างที่ได้เกิดขึ้นนะก็คือถึงแม้ว่าตอนที่มีคนไปเจอร่างเมียคุณและร่างเมียคุณจะบอบช้ำมาขนาดไหนเนี่ยแต่แว่นตาออฟตัสที่เธอได้พกติดตัวมาด้วยเนี่ยมันก็ไม่กระทบกระทั่งอะไรกันเลยนะมันแข็งแกร่งสมกับวัตถุที่ออฟตัสเนี่ยเขาได้โม้มอยกันมากอย่างนักหนาหมอเนี่ยก็เลยได้ลองไปเช็คสายตาเมียคุณแล้วแล้วสายตาเมียคุณก็ยังใสกิ๊กเหมือนเดิมเลยเนี่ย มันเป็นผลจากการที่เธอใช้แว่นตาออฟตัสมากเลยใช่ไหมแล้วนี่ดูสิเธอยังใช้รุ่นอะไรเนี่ยมันรุ่นใหม่ที่เขาไป co กับอนิเมะเรื่อง Spy Family นี่นะหมออยากได้มั่งคุณผัวจะบอกหมอได้ไหมแล้วว่าเมียของคุณเนี่ยไปหาแว่นตาออฟตัสมาจากไหนโอ้เอเรื่องนั้นเหรอครับหมอเมียผมเขาก็สั่งซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างข้างใต้คำบรรยายนั่นแหละแล้วมันก็มีโค้ดส่วนลดอะไรนะ เอฟ เอ็น เอฟ องไดอะรี่ด้วยหมอไปใช้ด้วยมันจะได้ลดราคาแต่ว่าตอนนี้นะหมอหมอจะเลิกนอกเรื่องได้ยังเมียผมจะเป็นจะตายข้างหน้าเดี๋ยวผมขอไปดูเมียผมก่อนคือไอ้ที่หมอจะมาช่วยปลอบใจนี่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยจริงๆนะครับซึ่งนั่นแหละครับเมื่อหลังจากที่หมอได้รักษาเมียคุณหลี่อะไรเสร็จแล้วก็ให้เขาก็ไปพักฟื้นในห้องผู้ป่วยนะในตอนนั้นเองนะครับคุณผัวเนี่ยก็ได้มาหาเมียทุกวันในลักษณะแบบมานั่งอยู่ข้างๆเตียงแล้วก็ก้มหน้าร้องไห้จับกุมมือเมียตลอดเลยนะครับผมคือแบบทำไมพล็อตเรื่องตอนนี้มันช่างคุ้นๆจังเลยคือเพื่อนๆจำเรื่องสามีจากนรกที่แอดเคยได้เล่าไปไหมครับว่ามันมีผัวจีนคนหนึ่งเนี่ยเขาแอบมาผลักเมียให้ตกลงยังบริเวณหน้าผาของเมืองไทยโดยหวังว่าแบบเมียเนี่ยจะซีม่องแล้วแต่ว่าในเวลาต่อมามันดันมีกู้ภัยไปช่วยร่างเมียเขาขึ้นมาได้เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเมียมาที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผู้ผัวคนนั้นน่ะ ก็เดินกลับมาที่โรงพยาบาลมันร้องห่มร้องไห้อะไรกับเมียนี่แหละหาแต่ว่าในระหว่างที่เขากำลังร้องไห้อยู่นะครับปากก็กระซิบไปที่ข้างๆหูเมียว่า เอ็งไม่รอดแน่อะไรประมาณนั้นคือผู้ผัวแกต้องการตามมาเก็บเมียนั่นเองนะครับแล้วแบบไอ้เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นแบบเรื่องผัวผลักเมียที่เมืองไทยหรือเปล่านะครับที่มันจะเป็นยังไงเราก็มาค่อยๆฟังกันต่อแล้วกันนะครับผม ก็คือพอหลังจากที่เหตุสลดมาได้เกิดขึ้นแล้วคุณเมียยังไม่ฟื้นอยู่ใช่ไหมตำรวจในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มมาสอบถามแล้วครับว่ามันได้เกิดเรื่องราวอะไรขึ้นจากทั้งคุณหมอทั้งพนักงานกู้ภัยแล้วก็คนต่างๆที่ได้ช่วยพาคุณเมียมายังโรงพยาบาลก่อนเลยนะครับผม ซึ่งแบบเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมันจะมีบุคคลมาให้คำสัมภาษณ์อะไรกันเยอะแยะมากเลยและคำสัมภาษณ์มันจะตีกันมั่วซั่วนะครับแอดก็เลยจะขอ รวบรวมมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆเรียงแบบเป็นไทม์ไลน์กันเลยก็แล้วกันนะ นั่นก็คือในตอนนั้นณทางรถไฟเนี่ยมันก็เหมือนจะมีรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะครับที่ก็ได้แล่นตามขบวนรถไฟของคุณผัวคุณเมียที่ได้นั่งมาอยู่นั่นแหละรถไฟนะครับก็ได้ไปแล่นผ่านกับก้อนอะไรแบบดุกดิกดุกดิกอยู่ตามรางรถไฟแบบผ่านวุบไปเลยนะครับซึ่งตอนแรกที่คนบนรถไฟได้เห็นเนี่ยคนบนรถไฟก็คิดว่าเอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้วไงพวกเขาเนี่ยจะได้ไปวิ่งชนพวกแกะป่ากวางป่าอะไรบนรางรถไฟอีกหรือเปล่าซึ่งแบบมันก็เป็นเรื่องที่ปกติมากใช่ไหมที่แบบพวกพนักงานเหล่านี้เขามักจะเจอสัตว์ป่าวิ่งมาตัดหน้ารางรถไฟโดยไม่รู้นะครับ ฮะแต่ว่าพนักงานคนหนึ่งที่ได้เห็นเนี่ยก็บอกว่า อ่าไอเฮีย ผมว่าไอ้ที่เราเห็นเมื่อกี้มันไม่น่าจะใช่แกะหรือกวางอะไรนะคือหน้าตามันเนี่ยมันไม่คล้ายเลยนะแต่ผมว่า มันคล้ายกับคนมากกว่านะเฮ้ยจริงดิ จริง งั้นแกจะรออะไรอยู่แล้วแกก็ไปสับเบรกกันสินั่นแหละครับพนักงานตอนนั้นนะครับก็เลยได้ไปสับเบรกรถไฟกลางคันกันเลยทีเดียว ซึ่งแบบเอาจริงๆแล้วไอ้การสับเบรกให้รถไฟได้หยุดเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆเหมือนกับการเหยียบเบรกรถเก๋งเลยนะคือเวลารถไฟมันเบรกเนี่ยมันต้องมีแรงหน่วงหรือว่าแรงที่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกอะแต่มันจะทำให้รถไฟเนี่ยต้องเบรกออกไปไกลกว่าหลายกิโลอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับก่อนที่พนักงานเนี่ยเขาจะสามารถลงมาจากรถไฟแล้วก็เดินย้อนกลับไปกับจุดที่เขาได้เห็นว่ามันมีร่างอะไรประหลาดนะอยู่ตรงรางรถไฟได้นะครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อเขาได้มาถึงร่างนั้นแล้วพิจารณาดูนะเขาก็พบว่าเฮ้ย มันเป็นร่างผู้หญิงนี่ว่าที่แบบแขนขาดขาขาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ถ้าว่าเธอเนี่ยก็ยังมีลมหายใจอยู่นะครับผมซึ่งผู้สาวดังกล่าวที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะแต่ว่ามันเป็นเมียของอาเฮียหลี่นั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อพนักงานได้เห็นเรื่องราวดังกล่าวเขาก็ไม่รีรอเลยครับที่จะโทรให้ทั้งโปลิสหรือว่าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนานาเนี่ยมาช่วยกู้ซากเมียผู้เนี้ยไปส่งยังโรงพยาบาลโดยด่วนกันเลยนะครับซึ่งแบบไอตอนนั้นเองมันจะมีเรื่องเล่าที่ดูเป็นฉากแบบการ์ตูนตลกการ์ตูนซิทคอมกันเหลือเกินแต่ห้ามตลกนะเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายของผู้คนก็คืออย่างนี้ครับคือเหมือนกับว่าพอตอนที่ตำรวจท้องถิ่นเขาได้รับแจ้งมาใช่ไหมว่ามันมีร่างของบุคคลผู้ไหนก็ไม่รู้มันนอนแขนขาดขาขาดตรงรางรถไฟแบบเนี้ยตำรวจนะครับเขาก็อยากจะไปรีบช่วยร่างนั้นมามากแต่ตำรวจก็ไม่รู้แบบ จะรีบช่วยยังไงไงคือเขาไม่เคยเจอเคสอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยตำรวจก็เลยได้ไปกระโดดงัดประตูของสถานีตำรวจท้องถิ่นน่ะแล้วก็วิ่งออกไปช่วยกันเลยทีเดียวซึ่งถามว่าทำไมตำรวจต้องไปงัดประตูออกมานะครับนั่นก็เพราะว่าไอ้ตอนนั้นเนี่ยตำรวจเขาต้องการจะหาเปลที่ไปแบบ หิ้วร่างดังกล่าวมาอยู่แต่ตำรวจเขาไม่มีเปลไงก็เลยเนี่ย กะจะเอาไอ้แผ่นไม้ประตูเนี่ยไปหิ้วร่างกันมานะครับคือแบบสร้างสรรค์กันมากเลย และนั่นแหละครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ต่างๆเขาได้พาคุณเมียไปถึงยังโรงพยาบาลนะเขาก็พยายามค้นหาทรัพย์สินต่างๆของตัวคุณเมียคือจะมาหาดูว่ามันจะมีอะไรที่สามารถบอกตัวตนของเขาได้หรือว่าจะติดต่อไปกับคนที่รู้จักเขาได้ยังไงนะครับและนั่นแหละเขาก็ได้ไปเจอกับโทรศัพท์ของคุณเมียมาครับผมแล้วก็เจอได้ว่าไอ้เบอร์สุดท้ายที่ได้โทรเข้ามาเนี่ยมันคือเบอร์ของคุณผัวเขาเองนะครับผม ในตอนนั้นเองเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยได้ไปโทรเรียกให้คุณผัวเนี่ย มาหาเมียยังที่โรงพยาบาลนั่นแหละซึ่งนั่นน่ะเราก็น่าจะพอไขข้อสงสัยกันได้แล้วใช่ไหมครับว่าคุณเมียเนี่ย ได้เดินทางมาสู่ยังโรงพยาบาลได้ยังไงนะครับผม แต่แต่ว่าเรื่องที่ทุกคนยังงงๆอยู่ก็คือแล้วคุณเมียเนี่ย ได้ไปตกยังรางรถไฟตรงนั้นได้ยังไงล่ะเพราะแบบอย่างที่บอกใช่ไหมครับว่า รถไฟที่คุณเมียนั่งมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่รถไฟอินเดียนะที่แบบจะมีพวกแขกสามารถเดินไปเต้นกระดกดากอะไรข้างนอกประตูรถไฟอะไรกันได้ซึ่งแบบอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมไอ้พวกอาบังอินเดียเนี่ยมันเป็นอะไรมากกับการเล่นเสี่ยงๆบนรถไฟเหลือเกินคือทุกครั้งเลยที่มันมีคลิปสั้นแบบมีคนโดนตบตายตกจากรถไฟเพราะแบบไปเล่นซีซัวอะไรหรือว่าไปยืนข้างๆทางรถไฟมันโดนเฉี่ยวนะมันจะต้องเป็นคลิปจากอินเดียทั้งนั้นเลยนะครับผมเอาเป็นว่าใครมีคำตอบก็มาเม้นบอกเรากันหน่อยก็แล้วกันนะแต่นั่นแหละครับผมในตอนนั้นเองเนี่ยตำรวจเนี่ยก็พยายามจะไขปริศนานะครับว่าไอ้ร่างของคุณเมียเนี่ยมันได้ตกลงมาจากรถไฟได้ยังไง ตำรวจก็เลยพยายามจะไปสัมภาษณ์อะไรกับคุณเมียเนี่ยแหละนะครับผมที่ตอนแรกๆเนี่ยเมียก็แบบ ยังไม่รู้หรอกจำคงจำความอะไรกันไม่ได้ซึ่งแบบเราก็คงไม่ต้องแปลกใจอะนะเพราะแบบสมองของเธอในตอนนั้นก็โดนกระทบกระเทือนจนกระทั่งเปิดมาซะขนาดนั้นเนี่ยคือฟื้นกลับมาได้เนี่ยก็บุญโขแล้วนะครับผม ตำรวจในตอนนั้นเนี่ยก็เลยบอกเออไม่เป็นไรเมียถ้าหากคุณยังคิดไม่ได้ว่าคุณได้แบบร่วงลงมาจากรถไฟได้ไงเนี่ยคุณก็ใช้วิธีการนึกแบบย้อนกลับไปก็แล้วกันว่าแบบอ่ะคุณได้ตกลงมาอยู่ที่ไหนแล้วตอนตกคุณได้มีความรู้สึกอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวความทรงจำเนี่ยมันก็จะค่อยๆย้อนกลับไปถึงตอนที่คุณตกลงมาเองนะครับผมซึ่งนั่นแหละเมียก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบ ไอตอนแรกที่เธอได้ลืมตาขึ้นมาเธอก็จำได้ว่าเธอแบบ รู้สึกเจ็บปวดอย่างมากเลยตรงรางรถไฟที่พอจะขยับตัวขยับซ้ายขยับขวาเนี่ย เธอก็ขยับไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าพอเธอได้มองไปที่แขนขาของเธอเนี่ยแขนขาของเธอก็มันไม่มีอยู่แล้วอ่ะซึ่งแบบตอนนั้นจะร้องขอให้ใครมาช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปร้องหาใครที่ไหนมานะครับเพราะแบบสองข้างทางรถไฟเนี่ยมันก็เงียบๆแล้วก็ไม่มีใครอยู่กันเลยใช่ไหมครับผม ซึ่งในช่วงระหว่างที่คุณเมียกำลังงงๆอะไรกันอยู่นั่นเองนะครับมันก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ของคุณเมียเนี่ยได้ดังขึ้นมาครับผมซึ่งมันก็เป็นเสียงกริ่งที่เธอจำได้เลยว่ามันต้องเป็นผัวของเธอเนี่ยแหละที่โทรมาแน่เพราะเหมือนกับอันนี้เนี่ยมันจะมีการตั้งริงโทนพิเศษเอาไว้ในโทรศัพท์ใช่ไหมที่คุณเมียเนี่ยก็คงจะไปตั้งไว้แหละว่าเนี่ยถ้าผัวฉันโทรมาก็จะให้มันเป็นเสียงนี้เลยคุณเมียก็เลยรู้ได้นะครับว่าเป็นผัวของเขาเนี่ยที่น่ากำลังจะตามหาตัวเขาอยู่แต่ว่าผัวก็ไม่รู้ไงว่าคุณเมียอยู่ไหนแล้วอีกอย่างนึงเมียก็ไม่สามารถไปรับโทรศัพท์ได้ด้วยเพราะแบบแค่ตอนนี้เนี่ยการจะเคลื่อนตัวไปของเธอนะครับมันยังทำไม่ได้เลยคือในสมองของคุณเมียตอนนั้นเธอก็ได้มีความคิดอยู่สองอย่างนะว่านี่น่ะมันเป็นเรื่องในความฝันจะไม่จะขอให้เธอเนี่ยได้ตื่นจากความฝันสักทีหรือถ้าหากมันไม่ใช่ความฝันเนี่ยก็ขอให้มีใครสักคนเนี่ยมาเห็นเธอแล้วก็ช่วยเธอหน่อยคือตอนนั้นเธอก็กะว่าแบบจะนอนเหนื่อยลอยตรงนั้นแหละแล้วก็รอให้คนมาช่วยนะครับหาแต่ว่าเธอก็สำเนียกได้ครับว่าไอ้ไอ้ตรงบริเวณหัวที่เธอไปหนุนอยู่เนี่ย มันเป็นตรงรางเหล็กของรถไฟนะครับที่ถ้าหากแบบล้อรถไฟได้วิ่งผ่านมาแล้วก็นั่นแหละมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแอดก็คงไม่ต้องอธิบายนะคุณเมียในตอนนั้นก็เลยแบบไม่ได้ละถ้าหากฉันไม่ขยับตัวอะไรสักนิดหน่อยเนี่ยก่อนฉันจะโดนคนมาช่วยฉันก็คงต้องแบบ แหลกเป็นสองท่อนแน่เลยคุณเมียตอนนั้นก็เลยพยายามรวบรวมแรงสุดยอดนะครับผมแล้วก็ขยับให้ได้โดยเธอบอกว่าตอนนั้นภาพที่เธอได้นึกในหัวเนี่ยก็คือภาพของผัวเธอนะครับเพราะแบบเธอรักผัวเธอมากอ่ะเธออยากจะกลับไปเจอกับผัวเธอนะครับเมียก็เลย จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเธอก็มีแรงขยับได้แบบกระดุกกระดิกเหมือนหนอนชาเขียวน่ะขยับออกมาให้หัวเธอเนี่ยขยับออกมาจากรางรถไฟหน่อยนะครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อเธอได้เริ่มขยับตัวได้นิดหน่อยนะเธอก็สำเนียกได้แล้วว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเธอก็อาจจะใช้วิธีการขยับหัวอะไรดุกดิกเนี่ยให้ได้มากที่สุดก็ได้เผื่อว่าในเวลาต่อมามันจะมีรถไฟหรือมีอะไรได้วิ่งผ่านมาเนี่ยที่ถ้าเธอดุกดิกไปนะมันก็จะมีคนมาเห็นเธอแล้วก็มาช่วยเธอได้หรือเปล่าซึ่งนั่นแหละครับมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นก็คือพอหลังจากที่คุณเมียเนี่ยได้เหนื่อยจนสลบไปสักพักหนึ่งใช่ไหมเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาเพราะรับรู้ถึงการที่มันพื้นสั่นน่ะซึ่งก็บ่งบอกได้ว่ามันน่าจะมีรถไฟหรือว่าอะไรบางอย่างกำลังวิ่งมาทางนี้นะครับในตอนนั้นเองคุณเมียก็เลยได้รวบรวมพลังอย่างสุดขีดครับโงหัวขึ้นมาแบบดุกดิกดุกดิกดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็จะไปตรงกับเหตุการณ์ที่มีรถไฟเนี่ยได้มาเห็นเมียแล้วก็มาช่วยเอาไว้ได้พอดีเลยนะครับแต่ทีนี้ตำรวจก็บอกโอเคตำรวจรู้แล้วคุณเมียเนี่ยได้ไปอยู่รางรถไฟแล้วได้ช่วยยังไงแต่แบบคุณพอจำได้ไหมแล้วว่าแล้วคุณตกลงมาจากรถไฟได้ยังไงคือมีใครอ่ะได้ผลักคุณมาจากรถไฟอะไรอย่างนั้นเหรอแต่คุณเมียนะเขาบอกเธอนึกไม่ออกเลยจริงๆอ่ะคือเธอจำความได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยคือตอนที่อยู่บนรถไฟนะครับเธอก็รู้สึกปวดฉี่ๆขึ้นมาแล้วเธอก็จะขอผัวเธอไปเข้าห้องน้ำนะครับแล้วพอเข้าอะไรมาเสร็จปุ๊บจะเดินกลับมาอยู่ๆเนี่ยตัวเธอก็แบบวูบไปเหมือนกับตกหลุมมิติอะไรสักอย่างหนึ่งอะเสร็จแล้วภาพก็ไปเร็วมากเลยคุกคักคุกคักคุกคักลงมายังรางรถไฟแล้วก็น่าจะเป็นเวลานั้นแหละที่เธอได้โดนแบบรถไฟกระทำชำเราจนกระทั่งแขนขาไม่มีอยู่แล้วนะครับซึ่ง โปลิสก็ถามว่าเอาแล้วแล้วคุณไปพิงกับประตูรถฟงรถไฟอะไรยังไงหรือไงทำไมคุณถึงตกมาได้แบบนั้นเธอก็บอกว่าเปล่านะครับเธอไม่ได้แบบไปพิงประตูรถไฟอะไรเลยแต่เหมือนกับว่าเธอกำลังเดินเดินอยู่เนี่ยแล้วเธอก็แบบหลุดเข้าหลุมมิติกันเลยแหละซึ่งแบบเมื่อตำรวจฟังมาตำรวจก็งงมากเลยแบบหลุมมิติบนรถไฟเนี่ยนะมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะแต่ก็ไม่เป็นไรครับตำรวจเนี่ยก็เลยลองกลับไปสืบไอ้ตรงตัวรถไฟคันนั้นดูนะครับว่ามันจะมีอะไรแบบผิดเพี้ยนไปอยู่หรือเปล่าซึ่งก็แบบมันมันก็ผิดเพี้ยนจริงๆเนี่ยแหละเพราะพอหลังจากที่ตำรวจเนี่ยเขาได้ไปสำรวจบนขบวนรถไฟดังกล่าวนะเขาก็ไปพบว่าไอ้ตรงพื้นส่วนหนึ่งของรถไฟเนี่ยมันจะมีแผ่นเหล็กอันหนึ่งที่สามารถเปิดปิดได้เหมือนประตูกลน่ะที่ถ้าหากใครไปเหยียบแบบไม่ระวังในองศาที่เหมาะสมอยู่หน่อยเนี่ยไอ้ประตูกลอันนี้นะครับมันก็จะปล่อยคนเนี่ยลงไปสู่ข้างล่างใต้พื้นรถไฟกันเลยนะครับผมซึ่งแบบถามว่าโอ้ my god แล้วแบบรถไฟบ้าอะไรทำไมมันต้องสร้างประตูกลขึ้นมาไว้ตรงพื้นด้วยเนี่ยคือนี่มันจะมีคนร้ายโรคจิตที่อยากจะใช้วิธีฆาตกรรมโหดๆแบบ มาสร้างรถไฟกินคนอะไรกันไปแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อไปสืบประวัติของรถไฟดูนะครับ เราก็ได้พบกับเรื่องราวอะไรที่ค่อนข้างเป็น แฮชแท็ก China Only มากเลยเนื่องจากว่าไอ้รถไฟดังกล่าวที่คุณสามีกับคุณเมียเนี่ยได้ขึ้นไปใช้บริการอยู่นะครับจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนจะเป็นรถไฟหมดคุณภาพคือเป็นรถไฟเลหลังที่ได้ประกอบขึ้นมาจากการประหยัดต้นทุนนะก็คือเหมือนกับว่าในตอนนั้นเนี่ยทางบริษัทรถไฟอ่ะเขาต้องการจะประหยัดค่ารถไฟใช่ไหมเขาก็เลยไปนำเอาไอ้รถไฟคันที่มันโดนปลดระวางคันต่างๆเนี่ยแหละ มาหลายๆคันนะครับแล้วก็ต้องมาดูว่าไอ้ตู้โบกี้รถไฟคันไหนเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่เสร็จแล้วก็จะตัดนะครับแล้วก็ส่วนที่ใช้ได้ใช้ได้หลายๆอันเนี่ยมาต่อกันหลังจากนั้นก็ทาสงทาสีเชื่อมเหล็กอะไรกันหน่อยโรยผักชีโรยหน้าให้มันดูเหมือนกับเป็นรถไฟขบวนใหม่กิ๊กนั่นแหละครับผมและนั่นแหละด้วยการทำงานที่ไม่มีมาตรฐานแล้วก็ไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้คนแบบนี้นะครับ มันก็เลยได้ทำให้รถไฟขบวนหนึ่งในตรงนั้นเนี่ยมันมีจุดตรงพื้นที่เขาได้เชื่อมเหล็กอะไรไม่สนิทนะครับทำให้เหล็กเนี่ยมันสามารถเปิดลงไปได้เหมือนประตูกลยังไงล่ะและคนที่ต้องมาซวยรับเคราะห์กับความช่วยของบริษัทรถไฟครั้งนี้นะครับ มันก็คือคุณเมียของอาเฮียหลี่คุณผู้ชายดังกล่าวนี่แหละซึ่งสิ่งที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นนะครับก็คือพอหลังจากที่เรื่องนี้มันได้เกิดขึ้นใช่ไหมไอ้ค่าชดชงชดเชยอะไรเนี่ยมันก็ได้แบบน้อยมากอะและนอกจากนั้นเองก็เหมือนกับบริษัทรถไฟอะไรนะครับเขาก็ไม่ต้องมารับผิดช่องผิดชอบอะไรกันเลยนะซึ่งเมื่อฟังเรื่องอะไรแบบนี้มาเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้แอดมีความรู้สึกแบบ ยิ่งไม่อยากจะไปเที่ยวเมืองจีนกันเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมคือแบบเอาจริงๆเมืองจีนเนี่ยมันก็สวยแล้วก็มีสถานที่ที่แบบเราอยากไปด้วยนะแต่แบบเมื่อเราได้หันมานึกถึงไอ้เรื่องราวที่แบบอยู่ๆบันไดเลื่อนก็ดูดคนลงไปกินลิฟต์ตกลงมาสับหัวคนหรือว่าประตูรถไฟที่แบบ ที่ได้เปิดล่วงอะไรเป็นประตูกลลับแบบนี้อีกเนี่ย เราก็เลยแบบไม่มั่นใจเลยนะว่าเราจะเอาชีวิตไปเสี่ยงอะไรกับเรื่องราวแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ คือก็ไม่เข้าใจว่าทำไมข่าวแบบนี้พอมันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องเกิดมาจากเมืองจีนทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งแบบอันนี้เนี่ยถ้าหากใครสงสัยว่าแล้วทำไมตึกในประเทศจีนต้องโดนระเบิดบ่อยหรือว่าความ dark ของรถ อี วี จีนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม เราก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่แอดได้แปะเอาไว้ให้แล้วนะครับผม ถ้าใครมี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย